ก่อนอื่นเลยก็ขอยินดีกับบัณฑิตทุกท่านนะครับที่จบในวันนี้ได้รับปริญญานะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในสิ่งที่น้องๆตั้งใจอยากจะทำแล้วก็จบออกไปอยากจะเป็นอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านที่น้องตั้งใจครับ
วันนี้พี่บอลก็ขออวยพรให้น้องๆประสบความสำเร็จแล้วก็เจริญ ในหน้าที่การงานด้วยนะครับผม
ยินดีกับ ทุกคนเลยนะที่อุตส่าห์ว่าฝ่าฟันมาได้นะครับตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่แล้วก็เป็นบัณฑิตแล้วอยากบอกบัณฑิตว่า คือในชีวิตต่อไปของเราเนี่ยเนาะมันจะเหนื่อยกว่าทำโปรเจกต์มากเลยนะครับมันจะเหนื่อยกว่ามากแล้วก็แต่พวกเราก็ฝ่าฟันโปรเจกต์มาได้เนี่ยให้ก็ให้คุณนึกแล้วกันเวลาคุณเจออะไรเหนื่อยๆอ่ะ เหมือนต้องคุณทำโปรเจกต์แหละเดี๋ยวมันก็จะเสร็จนะแต่เราต้องทำ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรนะแก้ปัญหาด้วยการลงมือทำผมว่ามันเป็นด่านแรกนะเจอปัญหาแก้ปัญหาด้วยการลงมือทำก็จะผ่านไปได้นะครับ
อันดับแรกก็ต้องดีใจนะคะ แต่เหนือความดีใจก็คือหนึ่งนะคะที่อยากฝากไว้นะคะใช้สติบวกกับความรู้นะคะ แล้วก็ใช้วินัยบวกกับความอดทนและอุตสาหะนะคะ งานมันอาจจะต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวที่จะผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้านะคะ
อยากจะอวยพรให้บัณฑิตใหม่ทุกคนนะคะ ทุกก้าวย่างของการเริ่มงาน เริ่มชีวิต หรือแม้แต่บางคนเริ่มชีวิตครอบครัวของตัวเองค่ะ มีแต่ความสุข มีแต่ความรื่นรมย์และที่สำคัญค่ะ ยิ้มได้ตลอดทางการเดินทางในครั้งนี้นะคะ
สวัสดีบัณฑิตใหม่วิทยาลัยนิเทศศาสตร์ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่คุณเริ่มต้นกับทางเดินเส้นทางสายใหม่นะครับ ก็ขอให้จงก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจนะครับ พร้อมกับความรู้ที่ได้เรียนมานะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างต่อไปในอนาคตนะครับ
อาจารย์ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตจบใหม่ทุกคนนะคะครูขออวยพรนะให้ทุกคนได้มีอนาคตที่สดใสนะคะและได้ใช้ชีวิตตามที่ฝันเอาไว้นะคะขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ
ก็ดีใจอะเนาะดีใจในความสำเร็จของนักศึกษาเองอะเนาะที่นักศึกษาเดินไปสู่จุดมุ่งหมายหรือความฝันของตัวเองเพราะฉะนั้นครูให้ให้แง่คิดดีกว่านะเป็นเป็นเครื่องเตือนใจเราก็คือแม้เราจบไปแล้วเราทำงานแล้วหรือใดๆก็แล้วแต่การเรียนรู้ไม่มีวันที่สิ้นสุดเพราะการเรียนรู้เป็นการเริ่มต้นค้นหาสิ่งที่เราอยากจะเรียนรู้การเรียนรู้จะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อเราหมดลมหายใจนะลูกฝากเอาไว้เพราะฉะนั้นทุกเสี้ยววินาทีของการดำรงวิถีชีวิตการเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญ
Congratulations for all the graduate students from all the countries and as well Thai local programs. Wish you guys have a very bright future. 今天呢是我们的兰师大学毕业季，希望我们的毕业学生来自全国各地，来自泰国本地，来自来自国际的国际学生，希望你们毕业快乐，然后呢有一个光明的前程。谢谢。
เป็นความภาคภูมิใจ ของครูนะคะ แต่วันที่คุณจบวันนี้มันเป็นการเริ่มต้นของการก้าวเข้าสู่ความเปลี่ยนแปลงอีกขั้นหนึ่งของชีวิต เพราะฉะนั้นก็อยากให้บัณฑิตนะคะ พร้อมที่จะเติบโตในการที่จะเรียนรู้นะคะ สิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลา
การรับปริญญาคือเครื่องหมายอันหนึ่งที่บอกว่าลูกศิษย์ของเราประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ก้าวมาถึงจุดนี้ได้มันคือความภาคภูมิใจทั้งของครูและของพ่อแม่รวมถึงคนที่เรารัก ซึ่งเป็นวันที่น่ายินดีวัน ถ้าจะพูดเรื่องของการอวยพร ขอเปลี่ยนเป็นให้แง่คิดดีกว่า เวลาเราเรียนในช่วงที่เราเรียนอยู่ ทำอะไรผิดพลาด ตรงนี้ครูจะให้อภัย แต่เมื่อเราเป็นบัณฑิตแล้ว การที่จะไปสู่โลกภายนอก แน่นอนที่สุดเลยว่าความรอบคอบ สติ จะต้องคิด ให้มากเกี่ยวกับสิ่งที่เข้ามาสัมพันธ์กับเรื่องงานและชีวิต เพราะความผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อย แต่ถ้าเราอยู่ในโลกของการทำงาน สิ่งนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นขอให้มีความตั้งใจระลึกแล้วก็ใช้สติในการที่จะสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนในสังคม ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในอนาคตได้